You am fine.
อยากกอดแม่ไว้ ให้นานเท่านา
เพลงอ่ะ
ตั้งใจเอาเพลงนี้เลยค่ะ
น ชั่วกาลอวสาน
ผู้หญิงที่อยากกอดตลอดชีวิต
กอดไว้กลางดวงใจ หากใครจะถาม ว่าแม่ทำอะไร ยิ่งใหญ่เพียงใด แม่สร้างลูกสร้างคน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะรายการโต๊ะหนูแหม่มค่ะเราตั้งใจเอาเพลงนี้ กับภาพที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปเป็นการรวบรวมเอาเพลงของพี่จิกประภาสชนสลานนท์ค่ะผู้หญิงที่อยากกอดตลอดชีวิตเหมาะกับบรรยากาศนี้มากเลยถึงแม้ว่าคุณแม่พี่สุจะจากไปร่วมหนึ่งเดือนนะคะแต่วันนี้เชื่อว่าแข็งแรงค่ะเข้มแข็งค่ะอยู่ข้างๆแล้วก็ให้เกียรติกับรายการโต๊ะหนูแหม่มอีกครั้งหนึ่งคุณสุนารีพี่สุสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ยังอึนๆอยู่ใช่ไหมพี่
ไม่เมื่อกี้เราก็คุยกันหัวเราะดีแล้วค่ะพอเปิดคลิปเปิดเพลงเดี๋ยวนั้นหนูน้ำตาแตกเลย
เพลงมันเหมาะมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะแล้วภาพเห็นภาพแม่ด้วยอะไร
เป็นผู้หญิงที่อยากกอดตลอดชีวิต
ใช่ค่ะ
จริงๆเลยอะเผลอแป๊บเดียว
ถึงไม่อยู่เราก็กอดเขาอยู่ตลอด
นี่นี่นี่เดือนหนึ่งยังคะพี่
อ่าวันที่เก้าวันที่เก้าจะหนึ่งครบหนึ่งเดือนคุณแม่คุณแม่ไปวันที่เก้าตอน
ครบหนึ่งเดือน ทุกทุกวันนี้ยังเป็นยังไงอยู่ความรู้สึกยัง
ตอนเย็น ก็ยังเหมือนฝันอยู่ค่ะคุณแม่เวลาอยู่โคราชมันก็จะเวิ้งว้างหน่อยเพราะว่าบ้านเหมือน ก็ต่างคนต่างแยกย้ายแล้ว
อือฮึ
พี่น้องก็ อาจจะมาคุยกันบ้างอะไรแต่ตอนจะนอนหรืออะไรมันก็จะเวิ้งว้างค่ะคุณแม่
แวะแวะเวียนมาหากันใช่ไหมพี่สุคะ
มันก็จะรู้สึกแบบ
แวะเวียนมาหากันเนาะ
ใช่ค่ะแต่ว่าถามว่าหนูแข็งแรงแล้วค่ะแล้วก็หนูก็ยอมรับความเป็นจริงแล้วว่ามันสุดท้ายชีวิตมันก็ต้องเดินต่อไปแหละมันเสียใจเนาะแม่ทั้งคนอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ขอเวลาสักหน่อยนะ
ค่ะ
ขอเวลาอีกสักหน่อย
ดีขึ้นแล้วค่ะทั้งทั้งจิตใจแล้วก็ร่างกายแข็งแรงขึ้นแล้วค่ะ
มีฝันถึงไหมพี่สุคะ
มีค่ะคุณแม่
ฝันว่า
แต่ว่าเป็นหลานนะคะฝันฝันว่าแม่มีมีพระองค์หนึ่งจะมารับแม่ค่ะ
อืม ค่ะ
มีพระองค์หนึ่งมารับแม่แล้วก็ บอกว่าโยมไม่ใหญ่โยมกินข้าวให้อิ่มก่อนนะเดี๋ยวจะมารับไปแล้วอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
ในระหว่างกินข้าวแม่ก็นั่งมองหน้าหนูนะมองหน้า แล้วเขาก็บอกว่าให้โยมพระนะท่านก็บอกให้โยมอ่ะไปหยิบดอกไม้จันทร์แล้วก็จุดแล้วก็ภาวนาโยมไม่โยมน่ะได้ได้แรงภาวนาจากคนเยอะมากเลยนะอะไรเงี้ย
อืม
พระท่านพูดนะเสร็จแล้วก็ไปถึงเวลาแล้ว
ค่ะค่ะ
แม่ก็นั่งรถไปแล้วก็พระนำทางไป
โอ
แม่ไม่หันหลังมาเลยเหมือนมาสื่อว่าเขาหมดห่วงเขาไม่ห่วงอะไรแล้ว
้ มันมันทำให้พี่สุยิ่งอุ่นใจไหม
ใช่
ใจมันเริ่มอุ่นๆขึ้นมา
ใช่เราก็รู้สึกแบบเออหลานมาเล่าให้ฟังเราก็รู้สึกโล่ง
อือฮึ
แล้วก็มันก็มีอยู่วันหนึ่งหนูเอาผ้าถุง <laughs> หนูเอาผ้าถุงแม่วันที่ พอเสร็จงานจากโคราชเสร็จนะฮะ
ค่ะ
หนูเอาผ้าถุงแม่ใส่กระเป๋ามา
อืม
แล้วมันอยู่ในกระเป๋าแล้วก็อยู่รถมันถึงมันถึงมืดแล้วหนูก็ไม่ได้เอากระเป๋าขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผ้าถุงผืนนั้นคือผ้าถุงผืนที่แม่ฉี่ใส่แต่หนูไม่ได้ซักนะ
เอาเก็บไว้
แต่หนูเก็บไว้ในกระเป๋าแล้วก็หนูก็อยู่ในรถกระบะของหนูนั่นแหละ
อือฮึ
เสร็จแล้วหนูก็ขึ้นไปนอนหนูนอนแล้วหนูสะดุ้งตื่นคุณแม่หนูนึกว่านอนหนูฉี่รถที่นอนหนูเหม็นฉี่มากเลยหนูก็หนูนอนกับคุณแม่ที่แต่งหน้าให้หนูป้าหนึ่งที่มาแต่งหน้า
ค่ะ ค่ะ
ป้าฉี่รถที่นอนเปล่าหนูก็ไม่ได้ฉี่ป้าไม่ฉี่แต่กลิ่นอ่ะหนูจำได้ว่าเป็นกลิ่นฉี่ของแม่
โอ
ก็เหมือนแบบมาสื่ออะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะ
้ เป็นความความรู้สึกส่วนตัวของเรานะ
ส่วนตัวจริงๆนะคะซึ่งหนูก็ไม่ได้ฉี่รถที่นอนป้าก็ไม่ได้ฉี่รถที่นอนอะไรอย่างเงี้ย แต่โอ๊ย มันกลิ่นของแม่นี่หว่าแต่ด้วยความที่เราตกใจไง
หนูหนูหนูแหม่มเรียกว่าเป็นกลิ่นของความผูกพันดีกว่าพี่สุเนาะด้วยความที่เราผูกพันกันพี่สุชื่นใจไหม
ค่ะ หนูก็
คนไปงานเยอะมากคุณผู้ชมงานทั้งหมดมีกี่วันนะคะ
เจ็ดวัน
เจ็ดวันเพราะว่าจริงๆแล้วจะให้แค่ห้าแต่ว่ายังรออีกหลายท่านที่
จะทำแค่ห้า ค่ะ
ยังไม่ได้มีโอกาสมาลาแม่
เนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่พวกครูพวกป๋าพวกอะไรเงี้ยค่ะครูส
ใช่หนูแหม่มไปหนูแหม่มตกใจพี่สุขา
โอ้คุณแม่หนูขอบคุณคุณแม่กับป๋ามากเลยไปแล้วมันลำบากมากทางเข้าซอยเข้าอะไรก็ลำบากแต่คุณแม่ไป
แต่ทุกคนไปด้วยหัวใจพี่สุ
ค่ะ
แล้วตอนแรกไปถึงแนวสกิดบอกกันบอกว่าเฮ้ยนี่งานพี่สุมาเฟียนะเนี่ยมาแบบมาโอ้โหคนใหญ่คนโตคุณผู้ชมขาไม่ว่าจะเป็นข้าราชการทหารตำรวจ
รัฐมนตร
อบตรัฐมนตรีเจ้าหน้าที่ประจำจังหวัดต่างๆอะไรเงี้ยโอ้โหมากันหมดเลยอ่ะ
ี ใช่ค่ะ สายพระสงฆ์ก็เยอะค่ะญาติโยมก็เยอะแฟนคลับก็เยอะแล้วก็ผู้ผู้หลักผู้ใหญ่ทางวงการการเมืองข้าราชการที่แบบโอ้แบบไปกันเยอะซึ่งซึ่งสุแบบ
ค่ะ
ก็รู้สึกแบบตกใจเหมือนกันนะเพราะผู้ใหญ่คนนั้นไปคนนี้ไปแล้วก็อุ้ยเราก็วิ่งต้อนรับไม่ไม่ทัน
ค่ะ ไม่หวัดไม่ไหวเออ
ไม่หวัดไม่ไหวนะคะแบบทั่วถึงบ้างไม่ทั่วถึงบ้างสุดต้องกราบขออภัยมากๆแล้วก็กราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ส่งกำลังใจทั้งทั้งส่งหลีดบางคนก็ส่งเงินบางคนก็ไปทั้งซึ่งทั้งหลีดทั้งเงินทั้งตัวไปหมดเลยบางคนก็ส่งกำลังใจไม่ได้ไปก็ส่งเงินส่งทองส่งกำลังใจทั้งทุกทุกภาคส่วนเลยนะคะสุขขอบคุณจริงๆกับกับงานแม่ที่ลุล่วงมาได้มันมันผ่านมาได้ด้วยดีด้วยด้วยกำลังใจจากทุกๆคนจริงๆ
ค่ะ ค่ะ อันนี้คือหนึ่งกำลังใจที่ทำให้พี่สุค่ะในงานทั้งหมดเจ็ดวันน่ะวิ่งไปวิ่งมาขาขวิด นางไม่รู้สึกหนดเหน็ดเหนื่อยเลยก
ไม่เหนื่อยเลยั
บข้าวนะไปไปชิมเองหลังบ้านไก่ ต้มไก่ผัดไก่ห่อกลับบ้านอร่อยมากค่ะให้ห่อกินในงานเสร็จแล้วทางเราก็คาบกลับบ้านด้วยคาบคาบไก่ผัดกลับบ้านไก่บ้านอร่อยมากพี่สุ
ใช่ เพราะว่ามัน สวดเสร็จแล้วไงคุณแม่ก็แบบว่าเออก็ตั้งใจตั้งใจ
ใช่ เลี้ยงคุณผู้ชมโต๊ะโต๊ะกี่โต๊ะพี่สุคะ
หนูต้องหนูจำไม่ได้จำไม่ได้ก็ทยอยเปลี่ยนไปเพราะว่ามันมันไม่ใช่เป็นงานแบบ
เต็มทุกโต๊ะเลยอ่ะเต็มทุกโต๊ะ
งานมงคลที่เลี้ยงเป็นทางการต้องนั่งแช่เนาะทุกคนกินเสร็จก็รู้รู้ต้องวนอย่างเงี้ยค่ะต้องวนต้องวนเพราะว่าแขกบ้านนอกเขาจะมาอยู่เรื่อย
ค่ะ วนวนกันวนกัน อันนั้นคือหนึ่งกำลังใจคือหนึ่งความภาคภูมิใจจากผู้คนมากมายที่มอบความรักในในวันงานนั้นนะคะอีกหนึ่งกำลังใจก็คือลูกทั้งสองคนของพี่สุ
ๆใช่ค่ะ
ได้ได้บวชด้วย
ค่ะก็มีลูกชายสองคนบวชนะคะแล้วก็มีหลานมีหลานๆแล้วก็มี
ค่ะ อือฮึ
พี่ชายกับ พี่พี่ชายอีกสองคนทั้งหมดรวมแล้วเป็นเก้ารูปที่บวชนะคะ
แล้วก็ภาพนี้กลายเป็นไวรัลนะคะก็คือคุณพ่อของลูกเนี่ยมาร่วมงานด้วย
ค่ะ พี่เตาะพี่เตาะ
พี่เตาะมาด้วยพี่สุเล่าเรื่องนี้ให้ฟังหน่อย
ก็คือจริงๆพอพอยายล้มป่วยเข้าเหมือนแบบจริงๆแม่ไม่ได้ป่วยอะไรคุณแม่ก็คือเป็นโรคชรานั่นแหละสิบห้าพฤษภาเนี่ยแม่เข้าโรงพยาบาลเพราะแม่ไม่ยอมนอนก่อนหน้านั้นสองวัน
ค่ะ
ซึ่งสมองมันสั่งการก็เริ่มเริ่มเป็นอัลไซเมอร์
เริ่มมีส่งสัญญาณมาแล้ว
ใช่ค่ะสมองไม่ไม่สั่งงานแบบร่างกายมันรวน มันรวนทีนี้มันก็นอนก็ไม่นอนกินก็ไม่กินมันเหมือนแบบมันรวนนะคะ
ค่ะ
ก็เลยเข้าโรงพยาบาลหลังจากวันนั้นเราก็สุก็ก็วิ่งกลับไปบ้านไปโคราชไปดูแม่แล้วก็เริ่มลางานแล้วตอนนั้นเริ่มลางานนี่เราเห็นอาการแม่ไม่ค่อยดีก็เลยคิดว่าเหมือนทำทุกวิถีทางอ่ะเนาะแบบไปไหว้พระไปทำบุญไป
อืม ขอพรอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำหมด
สร้างพระสร้างอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแม้แต่กระทั่งจะบวชพระนี่แหละก็คิดว่าเป็นการต่อบุญให้แม่
อืม ค่ะ อืม
ถ้าเผื่อแม่จะต้องไปก็แกก็จะได้หอบบุญของแกไปเป็นเสบียงบุญแกเนาะ
ค่ะ
หรือว่าถ้าแกยังอยู่ก็เป็นบุญที่จะช่วยยืดอายุให้แม่อะไรแล้วก็คิดทุกอย่างอะไรเงี้ย
จัดหามาเลยพวกเราก็จัดอืม
ก็กำหนดการว่าจะบวชวันที่สิบเก้ากรกฎาคม
ค่ะ
นี่ก็เลยโอเครวบรวมจบหมดแล้วก็โทรหาพี่ต๊อพี่พี่ต๊อ หนูจะให้ลูกบวชให้ยายนะยายแกป่วยโน่นนี่นั่นก็บอกแกบอกโอ้ยบวชเลยบวชเลยบวชเลยบวชวันไหนอะไรเงี้ยก็นัดกันว่าสิบแปดแกจะไปแล้วก็จะโกนหัวสิบเก้าบวชกันอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ยายก็อ่อนลงเรื่อยๆก็เลยกระเถิบมาเป็นสิบห้า
อืม
สิบห้าเพราะเต็มที่ใกล้ยายที่สุดแล้วคือสิบห้าเพราะสิบสี่ลูกชายคนเล็กหนูอะ สอบเสร็จ
เพิ่งสอบเสร็จ
สอบเสร็จตอนบ่ายแล้วเขาก็ต้องขับรถไปอะไรเงี้ย
ใช่เห็นพี่สุบอกเนี่ยลูกสอบเสร็จก็จะมาใช่
ก็ลุ้นทุกอย่างทุกอย่างมันลุ้นหมดเลย พี่เตาะเขาก็ไปเขาก็น่ารักแกไป
โอ้
ตัดผมลูกโกนผมลูก แล้วก็เป็นเจ้าภาพสวด
อืม
งานแม่แล้วก็อยู่จนวันวันเผา
โอ
นะคะแต่แกก็ไม่ได้นอนที่นั่นเพราะที่นั่นมันไม่สะดวกแกก็ไปนอนในเมืองแล้วก็ไปวิ่งไปกลับเอาใช่ใช่ค่ะ
้ ค่ะ ค่ะ เที่ยวเอาเที่ยวเอา อืม
ค่ะก็ต้องขอบคุณพี่ต๊อมากๆนะคะเพราะว่าจริงๆเราอ่ะคุณแม่เราก็เป็นแบบนี้มานานแล้วล่ะ
อืมอืม
ถึงเราจะแยกกันแต่ว่าลูกเราก็ช่วยกันประคับประคองและดูแลเด็กๆเขาก็ถึงได้น่ารักจนถึงทุกวันนี้เขาก็ไม่
อืม
เขาอาจจะรู้สึกขาดบ้างแหละแต่ว่ามันมันเต็มที่สำหรับพวกเราสองคนแล้ว
มันก็เลยเป็นอีกหนึ่งภาพที่งดงามทุกคนภาพนี้ก็นานๆถึงจะเกิดขึ้นแบบนี้สักทีหนึ่งเนาะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะพอดีจริงๆเราก็จะเจอกันแล้วก็จะไปทำนู่นนี่นั่นให้กับลูกอยู่เรื่อยๆแหละแต่
อยู่แล้ว
แต่ว่ามันไม่ได้เป็นสื่อ
ค่ะ
แต่งานนี้มันเป็นกิจกรรมสำคัญของครอบครัวเรามันก็เลยเป็นสื่อแล้ว
พี่สุมีพี่น้องทั้งหมดกี่คนนะคะ
จริงๆสิบเอ็ดค่ะแล้วก็เสียไปเสียไปสามคน
วันนั้นหนูแหม่มเจอทุกคนไหมคะทุกคนสวยหมดเลยทุกคนสวยหมดเลยแต่มีใครได้เข้ามากรุงเทพบ้าง
แปดคนค่ะแปดคน ก็ม
เข้ามาทำงานในกรุงเทพ
ี มีป้าที่เสื้อลายๆนั่งนั่งใส่แว่นนะคะ
ค่ะเข้ามากรุงเทพ
นั่นเข้ากรุงเทพ มาเป็นหางเครื่องหนูอยู่อยู่ช่วงหนึ่ง
พี่สุเป็นคนหนึ่งที่เข้ามากรุงเทพเพื่อตามฝันของตัวเองตั้งแต่กี่ขวบพี่จ๋า
ค่ะ ของหนู
สิบ
จริงๆหนูเข้ากรุงเทพหนูจบป
สิบ
หกหนูย่างสิบสามอะค่ะ
ก็เข้ามาแล้วตามฝัน
แต่พอเริ่มเป็นนักร้องในช่วงประมาณสิบสี่
อือฮึ
ค่ะ
พอหลังจากเป็นนักร้องเริ่มมีชื่อเสียงพี่สุแทบจะกี่ปีพี่เคยนับไหมแทบจะไม่ได้กลับบ้านเลย
ช่วงแรกๆจะกลับบ่อยอะเพราะว่าหนูเป็นโรคติดพ่อติดแม่รักพ่อรักแม่มากแล้วก็จะติด ติดพ่อแม่ติดทุกอย่างที่เป็นบ้านเรา
อันนั้นยังกลับบ่อยได้
กลับบ่อยทีนี้แต่ตอนที่มันพอมันดังมากๆมันอะไรมากๆมันเหมือนแบบ
อืม
งานมันเหมือนเดินสายอะค่ะเจ้าของในทุนอะ
อืม งานชนงานชนงาน
เขาเขาจะวางสายเลยไปสายเหนือสี่สิบวัน
ค่ะ
ลงใต้สี่สิบห้าวัน
อืม
ไปอีสานอีกสี่สิบห้าวันมันจะเป็นอย่างนี้หน้านี้ไปไปโซนนี้โซนนี้
อืม ค่ะ อืม
ไปอย่างเงี้ยค่ะ
คิดถึงไหม
ก็ก็คิดถึงพ่อคิดถึงแม่แล้วพอเราไม่มีเวลาไปมากๆแล้วงานมันต่อเนื่องตลอดตลอดบางทีเป็นปีไม่ได้เจอพ่อแม่เลย
อืมเวลาพี่
พ่อแม่ต้องมาหา
ใช่มาหาก็ไม่ใช่ว่าจะได้เจอง่ายๆด้วยนะ
มาหาจังหวะไม่ดี
แป๊บเดียวอ้าวแล้วไปอีกแล้วเงี้ยออกบ้านอีกแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะจะเจอกันแค่ช่วงเช้ากินข้าวแล้วสู่ไปอาศัยหลับในรถแล้วก็ไปละไปวิ่งงานกลับมาก็ดึก อะไรเงี้ยค่ะ
หนึ่งในหนึ่งในสิ่งที่พี่สุจะทำบ่อยๆคือจะหาช่วงที่ตัวเองว่าง แล้วก็พาพาตัวเองกลับไปบ้านเคยพาคนที่บ้านไปเที่ยวบ้างไหมคะ
เอ่อ
ช่วงที่แกยังมีเรี่ยวมีแรง
ตอนที่สุไป มีค่ะจะไปทำบุญไปไปไหว้ย่าโมไปโซนใกล้ๆเพราะเพราะพ่อกับแม่พออายุเยอะๆเหมือนเขานั่งรถไม่ค่อยได้แล้ว
อ่า ใกล้ๆค่ะ
แต่ช่วงที่ตอนเดินสายนะคะ
อืม
มีอยู่ช่วงหนึ่งเอาเขามาเดินสายด้วยทั้งพ่อทั้งแม่เลยนั่งรถไปด้วยกัน
ไปไหมไปไหม
<laughs> ที่นอนไม่พอแม่ก็ผูกอู่หลังรถตู้
<laughs> เออเออ
แล้วก็นอนแกก็สละให้ลูกนอนเบาะ
อืม
บอกแม่แม่มานอนนี่เถอะหนูไปนอนนั่นไม่เอานั่งนั่งมึงทำงานลูกมึง
นอนตรงนั้น
มึงนอนเบาะเลยลูกนอนเบาะยาวๆพ่อนั่งหน้ารถ
น่ารักเนาะ
อาจวบอาน้อยก็นอนคนละเบาะหนูกับแม่ข้างหลัง
เออ
ใช่ไหมแม่ก็ ผูกผูกเหมือนเปนะคะคุณแม่เป็นผ้าห่มน่ะเป็นผ้าแล้วนอนรถท้ายรถแม่ก็นอนก็เด้งก็เด้ง
ค่ะ ค่ะ ขยโยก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 ไปเออเออ
อยู่ เด้งเงี้ยหนูก็สงสารนะก็สลับกันอะไรเงี้ยช่วงนั้นก็ชีวิตก็มีความสุขค่ะได้อยู่กับแม่แต่ทีนี้พอเดินสายมากๆแม่เขาเป็นคนที่กังวลเวลานั่งรถ
อืม
เขาไม่นอนเลย ต่อให้ทางไกลแค่ไหนเป็นพันกิโลแม่ก็ไม่หลับ
ผู้ใหญ่เนาะ อืม
เขาเก่งเขานั่งเกาะอยู่เงี้ย
เขากลัว
เขาเกาะอยู่ตลอดเลยเขาไม่ยอมนอน มันมีอยู่ครั้งหนึ่งหนูบอกแม่นอนเธอไม่มีอะไรสบายสบายแม่อย่าเกรงสิ ใช่ไหมยังไงแกก็ไม่นอนพอถึงบ้านนะคุณแม่พอเปิดประตูรถเดินเข้าบ้านเปิดประตูเข้าบ้านปุ๊บ แกโงยเลยก็ โงยเลยค่ะคุณแม่
โขลยเป๊ะ <laughs> โงยลงไปเลย
โงยแล้วนอนอยู่ตรงนั้นแล้วก็เหลืองก็เลอะเลย
เออ โอ
ส้งสารเอ็นดูนางตั้งแต่นั้นหนูก็เลยบอกแม่ไม่ต้องไปแล้วนะ
แกง่อยเออ อืม
แม่อยู่บ้านพออยู่บ้านก็เบื่อไปไปมาๆก็ขอกลับไปอยู่โคราช
ก็เลยกลายเป็นพี่สุนี่แหละจะต้องพากลับไป มันมีอยู่ช่วงที่พี่สุแรกๆที่เสียคุณพ่อไปเนาะ
ค่ะ
พี่สุตั้งใจบอกตัวเองว่าฉันจะต้องไปบ้านบ่อยขึ้น
ค่ะ
แม้แต่ตอนที่คุณแม่คุณแม่ยังมีชีวิตอยู่ทุกครั้งเวลาเราได้มีโอกาสเจอกันพี่สุบอก คุณแม่ช่วงนี้หนูไม่รับงานนะ สักสักประมาณ สี่ห้า วันอาทิตย์หนึ่งหนูจะกลับบ้าน
ค่ะ
มันเป็นมันเป็นความรู้สึกอะไรที่พี่สุจะต้องกลับบ้านบ่อยๆ
ก็ ครอบครัวหนูคือ พี่ที่เสียไปก่อนหน้าก่อนหน้าที่จะเป็นพ่อนะคะ
อืม
สุยังเด็กสุจะไม่รู้สึกถึงความสูญเสียอะไรเลย
ค่ะ
ก็ก็จะมีพี่ชาย
อืม
กับกับพี่สาวอีกคนนึง
ค่ะ
ซึ่งเราไม่รู้อีโหน่อีเหน่หรอกตอนนั้น ก็เลยไม่ไม่ผ่านประสบการณ์ตรงนั้นมาพอมาเสียบึ้มพ่อใช่ไหม ทุกคนช็อกหมดเลยหนูไม่รู้ว่าหนูต้องซื้อโลงที่ไหนหนูต้องทำอะไรต้องเตรียมอะไรบ้างงานศพ
อืม อืม
งงเป็นไก่ตาแตก ก็มีชาวบ้านนั่นแหละเขามาช่วยทำโน่นนี่นั่นให้
อืม อืม อืม
ทีนี้ พอเราเสียพ่อไปปุ๊บเนี่ยเราก็มานั่งย้อนโอ้โห เราเนี่ยเราว่าเราคนหนึ่งนะที่แบบดูแลพ่อแม่แล้วให้เวลาเขาแบบเต็มที่ที่สุดละ กับสิ่งที่หนูทำกับงานที่หนูมันแน่นเอียดน่ะ
อืม
หนูพยายามทุกอย่างปีกบางทีบางวันหนูขับรถไปไปเจอพ่อแม่สองสามชั่วโมงหนูขับรถกลับ
ก็มี
ก็มีค่ะ หนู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 ก็ทำของหนูอยู่อย่างนั้นแต่หนูรู้สึกพอพอเสียพ่อไปปุ๊บเนี่ย มันน้อยมากกับสิ่งที่เราทำ
อืม
สิ่งที่เรากับเวลาที่เราได้กอดเขาได้กินข้าวกับเขาได้พาเขาไปเที่ยวโน่นนี่นั่น มันนิดเดียวก็เลยตั้งใจว่า
อืม อืม
จากวันนี้ เราเหลือแม่คนเดียวแล้วเราจะทุ่มเททุกอย่างแล้วเราจะให้เวลาแม่ให้เยอะขึ้นอันนี้คือคือเต็มที่แล้วนะคุณแม่คุณแม่ก็จะเห็นว่าเจ็ดปีเจ็ดเกือบเจ็ดปีที่ผ่านมานะ
เจ็ดปีให้หลังเนาะ
ใช่ค่ะหลังจากเสียพ่อแล้วหนูจะกลับบ้านบ่อยมากจะมีคลิปแม่ลงโซเชียลจะมีนู่นกิจกรรมกับแม่กับอะไรจนคนรู้จักว่าแม่ใหญ่ยมอ๋อแม่เราคือคนนี้
บ่อยมาก อ๋อคนนี้ใช่ใช่
เหมือนไอ้ไฮที่เขาลงยายเล้งนั่นแหละใช่ไหมคะแต่เขาเขาก็จะเห็นเออแม่เราคือคนนี้นะยายเป็นและให้หาสอนยายพูดภาษาอังกฤษนู่นนี่นั่นคลิปน่ารักน่ารัก
ใช่ มันเลยกลายเป็นความรู้สึกผูกพันกับแฟนคลับด้วยนะพี่สุอืม
ใช่แฟนคลับเขาก็เอ็นดูเขาก็โอ้ยคุณยายแล้วคุณยายให้พรโน่นนี่นั่นทุกคนก็เข้ามากดติดตามโน่นนี่นั่นมันกลายเป็นว่าเขาไม่ได้รักแค่เราละเขารักแม่เราด้วยเอ็นดูคุณแม่เราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รักไปถึงคุณแม่ด้วยอืม อืม
ทีนี้ นี่ขนาดหนูทุ่มเทแล้วนะหนูว่ามันก็เยอะมากกว่าตอนที่
อืม
ที่ทำกับพ่อเป็นสิบสิบเท่า
แต่มัน มันก็ยังไม่สะสมใจพี่สุนะวันนั้นที่คุยกันอะพี่สุบอก
ใช่มันก็ยังรู้สึกว่าเออ
คุณแม่ มันเสียดายยังมีมีแต่ความเสียดายแล้วแล้ววันนั้นพี่สุก็สอนด้วยนะรีบไปมันทำให้ความรู้สึกของพี่สุกลายเป็นแบบ
มันเสียดาย เสียดายค่ะ
ทำไมฉันไม่ทำมากกว่านี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะอย่ามีข้ออ้างเลยจริงๆทุกอย่าง
ทำไมฉันทำ อืม
จริงนะคุณแม่เห็นไหมหนูหนูอันนี้หนูหนูหนูให้ให้ดูจากตัวหนูเคสหนูเป็นกรณีศึกษาเลยนะทำไมพอแม่จะตายอ่ะ งานมึงหยุดได้หมดวะ ถูกไหมเงินไม่เข้ากระเป๋าสักบาททำไมมึงทำได้
อืม อืม
แต่ก่อนเวลานั้นน่ะ
ทำไมหยุดไม่ได้
ทำไมมึง ทำไมหยุดไม่ได้มึงก็จัดสรรสิอาจจะเข้ามาน้อยหน่อยมีเวลาให้แม่มากหน่อยก็สลับกันไป
อืม อันหนึ่งที่พี่สุเป็นไวรัลด้วยคุณผู้ชมค่ะเป็นข่าวด้วยพี่สุจะขายบ้านขายอะไรอันนั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยคุยกันแต่อันหนึ่งที่พี่สุบอกเลยว่าฉันจะต้องกลับบ้านตลอดอันเนี้ยเป็นคำขอของคุณแม่ด้วยไหมคะ
อะไรอย่างเงี้ย หมายถึง
บอกว่ากลับมาอยู่บ้านเราเถอะ
อ๋ออันที่กลับไปอยู่บ้านคือคุณแม่ขอเลย
ก่อนก่อนก่อนจะแบบคุณแม่
ก่อนที่ ก่อนที่คุณแม่จะทิ้งร่างเลยนะ
อืม
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ประมาณอาทิตย์หนึ่งที่ก่อนที่ก่อนที่แกจะอ่อน
ท่านขอว่าอะไร
แกบอกว่าเหมือนกับ เหมือนกับแกกังวลค่ะแม่เป็นคนรักลูกทุกคนรักหลานรักบ้านรักที่ดินรักรักทุกๆอย่างที่เป็น สิ่งที่เขาสร้างมากับพ่อกับแม่อะไรด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็ไม่แล้วเขาก็รู้ว่าเราเป็นคนที่เอาตัวรอดได้อยู่คนเดียวนะพี่น้องคนอื่นก็เหมือนเราเราก็เขาเราก็ support มา
อืม
ตามความเหมาะสมมาตลอดชีวิตที่เราอยู่วงการนะ
ค่ะ
เขาเหมือนเขารู้ข่าวว่าหนูไปซื้อที่อยู่อุทัย
อืมอืมเข้าหูเขา
รู้ อ่าเข้าหูเขาเพราะหนูวางแผนว่าบ้านปลายอ่ะอันนี้หนูวางแผนไว้ว่าถ้า ถ้า ถ้าแม่ไปสวรรค์แล้ววันหนึ่งที่แม่ไม่อยู่แล้ว
หนูจะไปอยู่อุทัยอ่า
หนูจะไปอยู่ไทยหนูจะไม่ไปอยู่ตอน
เหมือนที่เราเคยคุยกันนะเนาะ
ใช่แต่แม่เนี่ยเขาเขาก็ห่วงถึงตอนที่เขาไม่อยู่นั่นแหละ
อืม
เขาก็ หลานๆมาเล่าให้ฟังว่า
พอเข้าหูเขาเขาเป็นไง
เขาก็บอก อย่าไปอยู่ที่อื่นนะลูก กลับมาอยู่บ้านเองมาอยู่กับแม่
อืม
ถ้าแม่ไม่อยู่ก็มาอยู่กับพี่กับน้องมาดูแลพี่น้องทุกคนอย่าทิ้งพี่น้องลูกหลานนะลูก
อืม
ตอนแรกหนูก็ไม่รับปาก หนูก็ทำเฉยๆอ้าจ้าจ้าแม่ไม่ต้องห่วงดอกโอ้ยนี่ก็ดูแลแหละหนูก็เนียนๆไปโน่นนี่นั่น พอแกพูดหนักเข้าหนักเข้าหนูกลับมากรุงเทพแกก็เพ้อแกก็พูดกับพี่สาวกับหลานนู่นนี่นั่นอะไรตลอดเลยหนูกลับไปแกก็พูด พูดหนูก็เลยบอก <coughs> จ้าแม่หนูจะกลับมาหนูจะไม่ไปอยู่อื่น
อืม
หนูจะมาอยู่บ้านเองหนูจะไม่ทิ้งพี่น้องหนูจะไม่ หนูจะทำเหมือนที่ตอนแม่อยู่นี่แหละ
อืม
แม่จะอยู่หรือไม่อยู่หนูจะมา
อืม
พอแม่ไม่ต้องกังวล คุณแม่ขาหลังจากหนูพูดรับปากแกวันนั้นปุ๊บ วันรุ่งขึ้น คุณแม่นอนแล้วนะ
อืม
แกนอนแล้ว เหมือนแกโล่งแหละ
อืม
แกเหมือนจะทิ้งร่าง
ไม่ได้กังวลแล้ว
ไม่กังวล
อืม
ทิ้งร่าง หนูก็กลับมาแล้วหนูก็มาทำคลิป
อืม
ว่าจะปล่อยบ้าน
ค่ะ
อะไรเงี้ย
อันนี้ใช่ไหมที่เป็นเหตุผลเหตุผลที่พี่สุมาคลิปบอกว่าจะขายบ้านจะขนข้าวขนของตอนนี้มีคนมาขอซื้อหรือยัง
ใช่ใช่ค่ะ ก็มีมามามาดูอยู่ค่ะ
มาติดต่อมาดูใช่ไหม
มาดูมาอะไรแต่ว่ายังไม่เจอเจ้าของจริงค่ะคุณแม่ยังไม่เจอเจ้าของจริงแต่ว่าหนูก็เหมือนกับหนูก็ทยอยขนของแล้วอยากจะบอกว่าหลายๆคนก็บอกไม่ต้องขายก็ได้นี่แม่เสียไปแล้วยิ่งแม่เสียหนูต้องรีบ
อืม
หนูต้องกลับไปอยู่ตอนนี้หนูเหมือนไปอยู่นู่นเป็นหลักแล้วค่ะแต่ของก็ยังทยอยอยู่แต่เรื่องหมายังอาจจะทำคอกทำอะไรให้มันเรียบร้อยก่อน
อือฮึ ค่อยๆวางแผนไปทีละสเต็ป
นี่หนูนี่หนูก็เพิ่งมาจากโคราชเมื่อวานเนี่ย
เอาเหรอ
จ้ะ
ไปทำอะไร
หนูก็ไปทำนู่นนี่นั่นของหนูก็ไปอยู่บ้านอยู่เป็นเพื่อนอยู่เป็นเพื่อนแม่ไม่ให้เขารู้สึกว่าเขา
แล้วพี่น้องด้วยเนาะเวลาอยู่รวมกันเห็นหน้ากันมันก็อุ่นใจนะพี่สุเนาะ
พี่น้องทุกคน เหมือนกับว่ายิ่งเขาไม่อยู่เหมือนเราต้องยิ่งรักษาคำมั่นสัญญาให้เขาเห็น
อืม
แต่บ้านเนี่ยที่ที่ขายเพราะว่าคุณแม่หนูถ้าหนูไปอยู่นู่นเป็นหลักหนูต้องขนหมาขนอะไรไปหมดกิจการทุกอย่างหนูต้องขนไปหมด แม่บ้านหนูต้องขนไปหมดหนูไม่อยากต้องมาเพิ่มค่าใช้จ่ายให้คนมาดูแลบ้านอีกโน่นนี่นั่น
สองทางสามทางเนาะอืม
ใช่อันนี้ก็ขายก็เอาเงินไปเก็บไว้ใช้จ่ายอยู่ตามภาษาเราแบบตามความเหมาะสมของเราอะไรเงี้ยคุณ
ของเราก็ได้ อันเนี้ยชอบมากคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมรู้จักกับคุณสุนารีคุณผู้ชมจะเห็นว่าผู้หญิงคนนี้ไม่เคยอยู่นิ่งไม่นิ่งเลยเป็นคนจนพี่ฮายพี่ตั๊กเนี่ยบอกว่าอีเจ้มึงจะคิดอะไรมากมายทำนู่นก็ทำขายของก็ทำใส่กอก็ทำน้ำพริกก็ทำ <laughs> คุณผู้ชมลองคิดภาพตามนะว่าถ้าไปอยู่โคราชแบบถาวรผู้หญิงคนนี้จะนั่งนิ่งๆไหมเดี๋ยวช่วงหน้าคุยกันสักครู่ค่ะ
มาละค่ะ เก็บแล้วนะข้าวโพดอันนี้ค่ะคุณแม่
แป๊บเดียวนะเนี่ย
มันจะแก
จ้ะ
่
อันนี้หนู
แป๊บเดียวหลังจากเสร็จงานแม่ใช่ไหม
ไม่พร้อมกันจ้ะ อันนี้ก็จะเก็บได้สักประมาณสักเข่งเข่งกว่าๆเนี่ยค่ะเข่ง
อันนี้หนูหยอดตอนที่หนูไปดูแม่
แรกๆ
วันที่สิบห้าพฤษภาประมาณหนูหยอดประมาณสิบหกสิบเจ็ดค่ะ
ใหญ่ๆอ่ะแล้ววันนี้จะเอาไป แบ่งๆ ไม่ใช่แบ่งนะไปขาย
ได้ได้ได้ลูกแล้วเหรอ
แต่
โอ้กินนี่
พอได้ค่า
ได้กินแล้วอ่ะ
หักสามรอบแล้วคุณแม่เหลืออีกรอบสุดท้ายน่าจะอีกสองสามวันค่ะ
พอได้ไปซื้อเม็ดก็มามาหยอดใหม่มามาปลูกใหม่นะคะ
แล้วหนูก็แบ่งพี่น้องกินไปทำบุญแล้วก็นี่เอาไป
ไปแล้วค่ะ แม่ค้า
นั่งรถไปดี
แม่ค้าข้าวโพด
ไปขายพอเป็นพิธี
ๆรถพุ่มพวงรถพ่วงรถพ่วงข้างรถพ่วงข้าง
มีอยู่แค่นี้แหละ โอ้กว่าจะถึงกว่าจะถึงตลาดหมดพอดี
จ้า คนขอซื้อค่ะคุณแม่
ดูดิ ถนนน่ะเอาถนนก่อนได้ไหมถนนไปอ่ะ
ถนนคุณแม่ไปงานหนูเห็นแล้วใช่ไหม
ค่ะอันนั้นซอยสุนารีนะ
อันนี้อันนี้ อันชื่อซอยสุนารีเลยค่ะชาวบ้านก็ตั้งกันเองนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่อันที่เห็นนั่นคือดีโซนที่ดีมันจะมีอยู่ประมาณแค่ประมาณร้อยเมตรได้มั้ง
ค่ะ
แต่นอกนั้นก็คือเป็นหลุมเป็นบ่ออย่างที่คุณแม่ไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเดี๋ยวสุจะกลับไปอยู่ที่บ้านแล้ว อาจจะมีคนจากต่างประเทศหรือจากต่างถิ่นต่างอะไรไปเที่ยวหาแฟนคลับของสุเยอะแยะ ถ้าถนนที่บ้านสุไม่ดีอ่ะอีตัวยูตรงนั้นนะทั้งหมดเลยมันอายเขานะคะท่าน ฝากด้วยนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ทุกคนนะคะ
ท่านอบตท่านอบจ
หนูจะไปเพื่อใช่อบตอบตอบจทุกอย่างหมดเลยนะคะ
ท่านผู้ใหญ่บ้านเทศบาลอะไรต่างๆเนาะ
ฝากด้วยนะคะไม่งั้นอายเขาด้วยค่ะอายเขาแท้ๆค่ะ
เออเออ ปูเอ้าจริงๆนะวันนั้นหน่วมไปค่อนข้างโชคดีที่หน่วมไปวันฝนไม่ตก
ค่ะ
บางคนไปวันฝนตกตุ๊กกี้บอกเข้าไปลำบากมากค่ะคุณแม่
ใช่ ความมันเป็นหลุมเป็นแอ่งเป็นหนองควายนอนอะแบบนั้น
คลุกคลุกคลุกคลักเป็นหลุม จริงๆทำถนนก็ดีนะคะเผื่อพวกเราแวะไปไปถ่ายทำรายกงรายการก็ได้นะ
ค่ะ ใช่เดี๋ยวอีกหน่อยหนูทำแปลงพงแปลงผักคุณแม่หนูกำลังมีโครงการหนูเอาทุเรียน
อะทำอะไรบ้างเล่ามา
ทุเรียนไปลงข้าวโพดหนูจะปลูกอีกคือตอนนี้หนูลง
นี่ข้าวโพดนี่ปลูกไปทั้งหมดทั้งหมดเท่าไหร่คะ
อันนั้นไม่เท่าไหร่เองคุณแม่ซื้อ พันธุ์มันแค่ ถุงนึงมันมันมันปลูกได้เป็นไร่แต่หนูปลูกแค่ไม่กี่
ลองดู
รวมๆแล้วมันสักสี่ห้าร้อยต้นเอง
ได้เยอะนะพี่สุขาสี่ห้า
สี่ห้าร้อยต้น
ถ้าอะถ้าสมมติว่าคนอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
ก็ยังเข่งที่หนูใส่รถเข็นไปอ่ะ
อ่า
อันนั้นหนูขายแบบแจกแถมนะ
ค่ะ
หนูได้หกร้อยบาท
โอ้โห
คุณแม่คิดดูดิวันวันหนึ่งถ้าเราจัดระบบดีๆหมุนเวียนโน่นนี่นั่นน่ะ วันหนึ่งได้เงินห้าร้อยหกร้อยเข้าบ้านน่ะ
เหลือแจกเหลือขายได้เงินอีก
ใช่ค่ะหนูก็ปลูกฟักทองปลูกมะเขือเทศปลูกแตงไทยแตงโมปลูกพริกทุกอย่างค่ะคุณแม่หนูก็หมุนเวียน
มันก็ขึ้นให้เราเนาะ
มันขึ้น
ขึ้นงามด้วยคุณผู้ชมขามันขึ้นงามด้วย
คุณแม่คะหลักๆเนี่ย
นี่ใส่กางเกงขายาวหน่อยก็ได้เดี๋ยวกลัวใบข้าวโพดจะปาด
โอ้
บาด
นั่นนั่นแหละค่ะสิ่งที่หนูต้องการค่ะคุณแม่
บาดฮิอย่างเงี้ยเงี้ย
นั่นคือนั่นคือสิ่งที่หนูต้องการคุณแม่เห็นฟักทองไหม
โอ้ ยดูอันนี้ฟักทอง ฟักทองสวยมากเลยอะ
ค่ะดูดิกอเดียวมันมีตั้งเป็นอันนี้มันรอดที่มันรอดนะเจ็ดลูก
ฟักทองงาม พี่สุ ไปเมื่อไหร่อีกเอามามาฝากหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวหนูเอามาฝาก
เดี๋ยวไปปลูกเพิ่มก่อนเพราะว่าตอนนี้มันยังไม่ได้เยอะมากเอาให้เยอะๆก่อนเพราะเฉพาะคอกินดูดินั่งปลูกเป็นเรื่อง
เนี่ยผักหวานเห็นไหมคุณแม่นี่คือผักหวานที่ปลูกในบ้านนี่ก็เก็บเหลือกินแล้วก็ขายได้
พี่สุตั้งใจอยากจะทำอันเนี้ยเพื่อบอกอะไรหนึ่งตัวเองรักที่จะทำแต่ว่าอันอื่นๆคนอื่นๆจะได้อะไรจากการเห็นพี่สุไหม
เอ่ออย่างแรกนะคะถึงแม้ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้ที่สุยังไม่ได้ รับปากแม่ว่าจะกลับไปอยู่โคราชสุก็ทำของสุเป็นประจำอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ทีนี้พอรับปากแม่แล้วยังไงก็ต้องอยู่โคราชเป็นหลักสุก็เลยตั้งปณิธานว่าตั้งใจว่า
อืม
จะทำอะไรให้มันเกิดประโยชน์กับชาวบ้านคือสร้างแรงบันดาลใจให้ชาวบ้าน
อืมอืม
เห็นกับสิ่งที่เราทำไอ้ที่บอกว่าโอ๊ยข้าวโพดนี่ปลูกไม่ได้กินดอกดินไม่ดีมันแรงโอ๊ยมะเขือทองมะเขือเทศพริกพักคอยแบมือซื้อเขากินอย่างเดียว
อืมปลูกเองได้
ปลูกเองได้หมดทุกอย่างได้หมดแล้วมันออกมางามด้วยมันสวยด้วยทุกอย่าง
อืม ปลอดภัยด้วย
ปลอดภัยไร้สารพิษและก็ไร้สารอาหารด้วยนะ
อืมอืมอืม
สารอาหารมี
นี่บางทีฉันไม่ทันนะต้องไปเล่นกับคุณนายไฮกับคุณนายตั๊กนู่นสองคนนั้นมันทันพี่สุอ่ะเออ
สาร สาร ปลอดสารพิษ
เออเออเออ
แต่ไม่ปลอดสารอาหารสารอาหารนี่เต็มเปี่ยม ไม่ต้องห่วง
แล้วไอ้ไอ้ธุรกิจที่เรามีอยู่แล้วอะอย่างเช่นไส้กรอกน้ำปลาร้าน้ำพริกยังทำอยู่ไหม
ไส้กรอกน้ำพงน้ำพริกทุกอย่างจะย้ายสำมะโนครัวไปทำเป็น
ที่นู่นเลย
center อยู่ที่โคราชเลย
โหพี่สุจริงจังมากเลยอะ
ค่ะทีนี้ถ้าใครจะรับไปกรอกหรือรับน้ำพริกรับอะไรไปขายที่นี่เราจะเปิดกว้างแล้ว
โอ
เพราะในกรุงเทพ้มันมีความมีจำกัดเรื่องสถานที่
ค่ะค่ะ
แต่ตอนนี้ไปโคราชมันมีพื้นที่กว้างแล้วเราก็จะทำอะไรได้เต็ม
ทำได้ทุกอย่างเนาะเพราะว่ามันมันเป็นที่ของเราแล้วเราจะทำอย่างนู้นแล้วก็ส่งเอาเดี๋ยวนี้การส่งมันเรื่องเป็นเรื่องง่ายๆแล้วพี่สุค่ะ
ทุกอย่าง ค่ะ ก็ถ้าเยอะเนี่ยรถเข้าไปรับเราถึงบ้านเลยถึงสถานที่เลยค่ะก็ไปสแกนเลย
ที่ที่บ้านเลย ตลอดสี่สิบ ปีที่ผ่านมาพี่สุค่ะพี่สุอยู่ในวงการมาตลอดไม่เคยทิ้งวงการไปกับจากการที่จะไปครั้งนี้พี่สุวางแผนไว้ไม่คิดถึงวงการเหรอคะ
อ๋อหนูไม่ได้ทิ้งโครงการคุณแม่
ยังทำอยู่ไหม
ทำสิคะหนูไม่ทำได้ยังไงเงินทั้งนั้น
พี่สุคะ
คุณแม่ก็
พี่สุพี่สุทิ้งไม่ได้นะทิ้งพวกเราไม่ได้นะคนรักพี่สุเออเออ
ไม่ได้ทิ้งได้ยังไง คุณแม่เอาหนูจะไปทำงานอะไรที่มันได้เงินง่ายอย่างนี้
อืมอืม
ใช่ไหมล่ะ
อืม
อันนี้ถามว่ามันเหนื่อยมันก็เหนื่อยแหละแต่ว่ามันง่ายกว่าทุกอาชีพหมดอ่ะ
อืม
ง่ายมากอันนั้นเราต้องเป็นเหงื่อตกยางออกต้องไม่รู้เท่าไหร่กว่าจะได้
แต่เราก็อยากทำให้คนดู
แต่แม่คุณดูดิข้าวโพดหนูปลูกสองเดือนกว่าเข่งนั้นหนูได้หกร้อยใช่ไหมเรามาทำงานในการแป๊บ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 
เออ
สองเทปเราก็ได้เงินหลักหมื่นแล้ว
ถ้า
มันดีกว่ากันเยอะแยะ
ถ้าอย่างนั้นพี่สุเป็นชีวิตที่น่าอิจฉามากคุณผู้ชมค่ะวงการบันเทิงหล่อเลี้ยงชีวิตพี่สุและครอบครัวและลูกๆส่วนพี่สุกำลังทำกำลังปลูกผักอันนั้นเป็นอีกหนึ่งอาชีพหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณข้างใน
ค่ะ ค่ะ
ของความคิดถึงของรากเหง้าที่เราเกิดมา
ใช่ใช่ค่ะเหมือนกำพืชตัวเองแหละจริงๆมันเป็นกำพืชที่เรา
อืม
เรา พ่อแม่ปลูกฝังเรามาแบบนั้นเราไม่เราลืมไม่ได้มันคือจิตวิญญาณที่คุณแม่ว่าจริงๆค่ะ
สิ่งที่พี่สุทำอันนั้นเนี่ยมันเติมพลังชีวิตพี่สุยังไงบ้าง
หนูรู้สึกมีความสุข หนูว่า เวลาหนูได้กลับบ้านหนูได้ไปทำ คุณแม่ถามหนูว่าทำไมไม่ใส่ขายาวเพราะหนูนั่งรถแบบนั้นไปจากกรุงเทพหนูไม่ยอมเสียเวลากับอะไรเลยนะ
เหรอ
หนูกระโดดลงรถหนูก็เข้าป่ากระโพดเลยเพราะหนูจะกลัวเสียเวลาว่าจะไปเก็บนู่นจะไปนี่เหมือนเวลาหนูจะปลูกหนูเวลาหนูจะไปปลูกพริกปลูกอะไรเหมือนกัน
เหรอ อืมอืม
หนูจะไม่เสียเวลากับการทาครีมที่หนูหนูหนูเคยมาออกรายการหนูบอกแล้วหนูไม่ไม่เสียเวลากับการทาครีมทากันแดดทาอะไรหนูกลัวเสียเวลาการทำงานหนู
อืม อืม
หนูก็เลยไปสุดท้ายมันก็แบบ มันก็มีผลกระทบนะถามว่ามันคันไหมมันคันแต่เราไม่หมาย เราไม่หมายเพราะมันมีที่อื่นที่คาดกว่าขาย
อืมอืม
<laughs> เอาฮ่าฮ่าเดี๋ยวจะเครียดมานานแล้ว
พี่สุพี่สุสุดท้ายสุดท้ายพี่สุคิดว่าถ้าแม่อยู่แม่เห็นแม่จะภูมิใจขนาดไหน
จ้ะ หนูว่าแม่ดีใจนะแม่ภูมิใจเพราะว่าเหมือนหนูได้วิชาจากแม่มาทุกอย่างแม่เป็นคนที่แบบกินสมมุติว่ากินกินฟักทองหรือกินอะไรแล้วโยนเม็ดไปปั๊ว แป๊บเดียว
อืม
เดี๋ยวมันงอกมันขึ้นแล้ว
อืม
แล้วเขาเป็นคนมือเย็นแล้วปลูกทุกอย่างได้แล้วหนูหนูได้แม่มาหมดเลย
อืม
อันนี้หนูไม่ได้พูดเองนะพี่พี่น้องๆหนูทั้งหมดเนี่ยเป็นคน พูดเองว่าหนูน่ะ
ได้ไหม
ได้แม่ใหญ่ยมมาทุกอย่าง
อืม
พี่หนูที่อยู่อยู่โคราชที่ว่าขยันขยันน่ะ พอมาอยู่กับหนูกรุงเทพเนี่ยเขาคิดว่าเขาจะสบายเขาเคยมาอยู่กับหนูอยู่พักหนึ่ง
อืม
เชื่อไหมหนูพาเขาทำงานจนเขากลัว
อืม
เขากลัวเพราะหนูไม่เคยหยุด หนูไม่เคยหยุดหนูไม่เคยมองข้ามอะไรเลยแบบ
นี่นี่กลับไปนี่หัวหดกันหมดเลยนะเพราะว่าไปทำทุกอย่างชวนเขาทำหมดทุกอย่าง
อะไร เริ่มวางแผนจะมาทำงานก่อสร้างในกรุงเทพ <laughs> หนีหนู <laughs> หนีหนู
เออเออเออ
ก็คือมันเป็นความสุขจริงๆอะคุณแม่และหนูทำของหนูมาอย่างนี้เสมอนาหนูไม่เคยหยุดอยู่วงการมาสี่สิบสี่สิบปีหนูก็ไม่เคยหยุดทำนาแต่ว่าโอเคต่อไปเนี้ยพอเรามีเวลาเราวางแผนโอเคงานของเรามันก็ไม่ได้เยอะเหมือนตอนสาวๆอยู่แล้วเนาะ
อืม อืม
แค่เราไม่ได้รับงานนอกเพิ่มเติมมากมายเนี่ยมันเฉพาะงานหลักของ Workpoint
เราจัดสรรได้
เราก็จัดสรรได้ไงแต่นี่ก็จะทำทุกอย่างมันเป็นระบบแล้ว
อืม อืม
ข้าวเหรอปีหนึ่งเรามานั่งรอฝนอย่างเดียวไม่ได้มันต้องปลูกอะไรทดแทนได้
เนาะ
หมุนเวียนไป
เต็มที่เลยพี่สุทำให้เต็มที่เลย
เต็มที่ค่ะคุณแม่รับ รอนะคะแต่เรื่องถนนยังไงก็ขอฝากด้วยนะ
<laughs>
ฝากด้วย
ไม่มีละไม่เอาละคุณผู้ชมก็จะถามจะถามคำถามสุดท้ายไม่ถามละฝากถนนด้วยนะคะขอให้ถนนเข้าไวๆค่ะ
เดี๋ยว คุณแม่ ค่ะ แล้วก็นิดนึงคุณแม่หนูจะมีงานบุญกฐินเป็นกฐินเป็นกฐินที่แม่จองไว้ที่วัดที่บ้านนี่แหละ
ค่ะ เชิญค่ะเชิญค่ะ ค่ะ
ยี่สิบหกตุลานะคะเดี๋ยวสุจะใครที่ติดตามเพจของสุนะคะไปรอติดตามนะว่าจะจะร่วมทำบุญกันได้ยังไงนะคะเป็นกฐินที่จองไว้
ชวนทำบุญ
ครอบครัวของเรานะคะแม่แกจองของแกไว้จ้ะ
จ้ะชวนทำบุญด้วยกันนะคะวันนี้ขอบคุณพี่สุค่ะ
จะจะฝากบุญจ้าขอบคุณ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามชมผู้ชมค่ะถนนต้องเข้านะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ